ในวงการเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็แอบเขินนิดนึง เพราะว่าร้องเพลงคนเดียว แบบว่าคนเดียวจริง ๆ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ทางแบรนด์ชวนมาค่ะ ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในอนาคตค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่อะค่ะ มีแชร์ทิปอะไรดีๆ ให้แบบพี่ๆได้แบบผิวสวยใสเกาหลีแบบนี้ไหมลูก
โอ้เอ่มนอนให้พอค่ะ หนู หนูเพิ่งรู้ไม่นานมานี้ว่าการนอนมันสำคัญมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนหนูก็จะพูดว่าแบบ โอ๊ยไม่ต้องนอนหรอกแบบเล่นเกมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแบบทำการบ้านดีกว่าตอนกลางคืน แต่ว่าตอนนี้ก็คือนอนนอนก่อนค่ะ ใช่ต้องนอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆค่ะเป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่กลับมาส่วนตัวเราอ่ะลูกเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบไหนแบบสไตล์ที่เราหวานประจำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ชอบแต่งหน้า cool tone ค่ะ เพิ่งพอดีเพิ่งไปทำแบบว่าการทดสอบมาแล้ว พอดีมีคนบอกว่าหนูเป็นเอ่อ cool tone หนูก็เลยเพิ่งลองแบบว่าทาแบบทาแก้มสีชมพูมากๆครั้งแรกอะไรเงี้ยก็วันนี้แหละค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจว่าเข้าไหมแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยเปล่งประกายมีออร่า
มี item ตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษ
item เหรอคะ item ที่รู้สึกว่าขาดไม่ได้คือ highlighter ค่ะ ใช่ เพราะว่ามันทำให้ผิวเราแบบยิ่ง glow มากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า base เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เวลาเราลงแบบรองพื้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สำคัญมากๆเหมือนกันว่าเราต้องเลือกเอ่อ formula ที่เข้ากับผิวเรา
เรามีโอกาสได้ใช้ของ MILLE บ้างยังคะเพราะเหมือนตัวเบสเขาบอกว่าแบบ
อ่าใช่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวต้องไปลองเดี๋ยวต้องไปลอง
อืม อาฝาก ฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ฝากหน่อยสุดท้าย
ได้เลยค่ะ ก็ฝากงานนี้ด้วยนะคะ ก็อ๋อโอเคค่ะ ก็ฝากงานนี้ด้วยนะคะ
ล่าสุดไปชวนโชว์แหวกหลังยังไงคะช่วงนี้เหมือนเราจะแบบ
อ๋อ ค่ะ อ๋อใช่ก็เดือนเดือนหน้าใกล้จะยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ใช่ก็รู้สึกว่าจริงๆช่วงนั้นมันไม่ได้แบบว่า หนูว่าไม่ได้ดูโตไปนะหรือเปล่า แต่ว่าก็เลือกเลือกชุดนั้นเพราะว่าข้างหน้ามันเรียบร้อยดีค่ะส่วนข้างหลังก็คือมีลูกเล่นหนูรู้สึกว่าเออทำให้เราดูแบบมีอะไรมากขึ้นค่ะ ใช่
ทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนเราโตขึ้นมากกว่าเดิมแบบแซ่บใช่เรารู้สึกว่าเราเหมือนเราแบบแซ่บแซ่บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอคะ หรอ ไม่รู้เลยค่ะพี่อาจจะเพราะอ๋อกินเผ็ดไปแล้ว
อ่า อ่า
ใช่ช่วงนี้กินเอ่อน้ำพริกไข่เจียวกับน้ำพริกเยอะค่ะ เกี่ยวไหมเกี่ยว เกี่ยวแหละก็เลยอาจจะดูโตขึ้นทานอะไรได้หลากหลาย
แบบนี้คุณพ่อแอบแอบแบบแอบเป็นห่วงไหมคะ
ไม่เลยค่ะเขาก็จะส่งมาแบบเจ๋งมากลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งมาเจ๋งมากลูกเก่งมากลูกอย่างเงี้ยค่ะก็พ่อก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ
พอลงรูปอะไรอย่างเงี้ เราต้องให้คุณพ่อสแกนก่อนนะคะ
ไม่ให้ไม่ได้ให้ดูเลยค่ะ ปกติแบบหนูจะให้แม่ดู
แต่แต่ไม่เกี่ยว
ใช่เพราะว่าแม่ก็จะเป็นคนถ่ายให้ ใช่ค่ะส่วนส่วนใหญ่แม่ก็จะเป็นคนถ่ายให้ แล้วก็แม่ก็จะช่วยเป็นสไตลิสต์ด้วยเลือกชุดให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แม่ก็มีส่วนแบบงานไหนที่ไม่มีพี่สไตลิสต์เลือกให้แม่ก็จะช่วยอลีดูว่าแบบเอออันไหนจะเข้ากับอลีมากที่สุดเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก็ผ่านการสแกนของคุณแม่มาเรียบร้อย
ใช่ผ่านผ่านการสแกนมาแล้วค่ะ หนูก็เขินๆหนูก็ไม่ค่อยกล้าจริงๆในชีวิตประจำวันก็แต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะ
โอเคเป็นเรื่องราวดีๆบ้าง
เรื่อง
เมื่อปีใหม่ช่วงเดือนที่แล้วเนาะเห็นหลังปีใหม่ไปทำบุญทำอะไรมา ใช่ไหมคุณดอยเล่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อขึ้นดอยใช่ค่ะ
เออ
ก็เออไปขึ้นดอยค่ะ ไปบริจาคของให้น้องๆที่ดอยค่ะ แล้วก็ไปร้องเพลงให้น้องๆฟัง ก็แบบเป็นครั้งแรกเลยที่แอลลี่ได้ขึ้นดอย จริงๆน่าจะเคยขึ้นตอนเด็กๆมากๆแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นตอนอ่ะแบบอายุโตขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องๆน่ารักมากจริงๆใครแบบว่ามีของอยากจะให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถให้ได้เลย จริงๆไปดูในบล็อกแอลลี่ก็ได้ค่ะ
อ่ะไปทางอันนี้ไปที่จังหวัดไหน
ไปเชียงใหม่ค่ะใช่
อ๋อแล้วจุดเริ่มต้นเลยจุดกำเนิดเลยทำไมแบบไปที่นั่นใครเป็นคนแบบ
ก็จริงๆ คือหนูว่าอยากอยากไปหาน้องๆที่โรงเรียนอยู่แล้วค่ะคือเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะมีบางคนที่ยังไม่เคยเจอหนูที่ต่างจังหวัดเพราะว่าหนูไม่ค่อยมีงานต่างจังหวัดเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
จริงๆอยากอยากมีงานต่างจังหวัดมากใครอยากจ้างจ้างได้ค่ะ แต่ว่าเออหนูก็เลยอยากไปหาน้องค่ะ แล้วก็เป็นช่วงวันเด็กด้วย ก็เลยไปไปหาน้อง
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าพอปีใหม่ปุ๊บเราเป็นคนคิดขึ้นมาปิ๊งเองว่าอยากจะไปเอง
ใช่ค่ะด้วยแล้วก็พี่ๆที่ค่ายด้วยบอกว่าแบบเออเราอยากจะไปหาน้องๆกัน
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นแบบว่าอะไรดีๆในช่วงปีใหม่อะค่ะหนูรู้สึกว่าช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยากให้ อยากให้ของกลับแล้วก็เป็นช่วงแบบ happiness อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็ในระหว่างตอนที่ไปอะค่ะเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมที่เราได้ไปทำได้ไปเจอ happy fulfill มากแค่ไหนลูก
fulfill มากๆเลยค่ะ ก็จริงๆ หนูเป็นคนชอบอยู่กับเด็กอยู่แล้ว หนูชอบเล่นกับเด็กแต่แม้แต่ว่าหนู แม้จะเล่นกับเด็กไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าหนูชอบดูเด็กเขาแบบวิ่งเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึก happy มากๆค่ะ
และจะมีโปรเจกต์แบบนี้ไปทำอีกเรื่อยๆไหมลูก
หวังว่าจะมีเรื่อยๆค่ะ หนูก็หาเวลาอยากหาเวลาไปหาเอ่อน้องๆที่โรงเรียนต่างๆอยู่
ใกล้ถึงวันเกิดแล้วด้วยเนาะมีนา
ใช่ใกล้จะวันเกิดแล้วค่ะ
เออ
เนี่ย
จะมีไปทำอะไรกับแฟนคลับบ้างไหมคะเออ
อุ้ย
อ่า
ไอ้ <laughs> spoil ได้ไหม
บอกไม่ได้หรอก ก็มีแน่นอนค่ะมีแน่นอนช่วงวันเกิดอาเรียลี่ก็คิดว่าจะทำอะไรให้กับแฟนคลับ
อ่า
ค่ะ แล้วก็เห็นแฟนคลับเขาก็จัดแบบว่ากิจกรรมกันเองด้วย แล้วก็เหมือนเขามีแผนว่าจะทำเซอร์ไพรส์แบบ birthday party ค่ะ ก็ อาจจะไปร่วมด้วย
กี่ปีแล้วอะลูกกับการที่แบบเราอยู่กับแฟนคลับนี้กี่ปีแล้ว
ห้าปี
เริ่ม
ห้าปีแล้วค่ะ
พิเศษแค่ไหนบ้างลูกพิเศษยังไงบ้างห้าปีกับ
ค่ะ ทุกปีพิเศษหมดเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าครอบครัวเราโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เวลาหนูอยู่กับโอลี่อะค่ะ รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วก็เออรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขา รู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็อยากใช้วันสำคัญของเราอยู่กับเขา
อ่า เออวาเลนไทน์นี้แบบว่ามีอะไรแบบโปรเจกต์อะไรที่อยากทำให้แฟนคลับไหมคะหรือว่าแฟนคลับมีอะไรไหมก็ยัง
ขอคิดกันนะคะ <laughs> เอ๊ะมีปะนะ
มีไหมนะอ๋อมีโปรเจกต์อะไรไหม
อ๋อ มีมีมี
แสดงว่ามีแฟนคลับเฮแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่คือ
แฟนคลับดีใจแล้ว
<laughs> คือจริงๆแล้วหนูได้เตรียมเตรียมของขวัญไว้ให้เขาแล้ว พอดีหนูมีงานใกล้ๆช่วงวาเลนไทน์นะคะ
อ่า
ก็เลยเตรียมเตรียมเอ่อขนมกับแบบว่าของขวัญไปให้คนที่มาหาอยู่แล้ว
อ่า เออก็คือว่าวาเลนไทน์นี้แฟนคลับที่มาเจอเราคือเรามีของขวัญให้
ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆอยากตอบแทนเขามานานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็คือทุกโอกาสที่หนูมีวันใดที่แบบมีงานที่แบบสามารถรวมพลได้หรือว่าเจอได้คือหนูก็จะพยายามเจอตลอด แล้วก็พยายามเอาของขวัญไปให้เพราะรู้สึกว่าการที่เขามาหาเรา มันคือเขาก็สละเวลาส่วนตัวของเขามา เขาต้องแบบขึ้นรถมาหาเราบางคนอาจจะบ้านไกล หรือว่าบางคนอาจจะแบบสอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็มาหาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้อะไรดีๆ กลับไปให้เขาด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเจอกับแฟนคลับบ่อยเนาะแบบมีการพูดคุยกันแบบใกล้ชิด
หนูก็พยายามพูดใกล้ชิดกับเขาทุกงานเลยค่ะ แล้วก็เอ่อในแบบว่าหนูจะมี Open Chat ใน ไลน์ นะคะ ก็จะอัปเดตกับเขาตลอด จะพยายามไม่หายไปไหน ให้เขาคิดถึงค่ะ ก็จะพยายามคุยด้วยตลอดค่ะ
หลังจากนี้ค่ะซิงเกิลจะมีซิงเกิลใหม่ออกมา
เออเพลงละเออ ถูกแล้วเหรอ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ไม่แบบว่าช่วงช่วงเดียวกับวันเกิดหนูค่ะ
อ่า
อ่า เฮ้ย
spoil
โป๊ะแล้ว ให้เตรียมไว้ใช่ไหมเตรียมตัวเตรียมใจ
ค่ะ ใช่ ก็น่าจะบอกได้แหละค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าบอกได้ไหม แต่ว่า บอก
อ่า
เออมีนา
บอกได้แหละ บอกได้แหละ
มีนามีนา
เอ
เออแต่ว่าพอบอกว่าก็คือที่สิ่งที่
อ
spoil เนี่ยแฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอน
หนูว่าก็เซอร์ไพรส์ประมาณนึงค่ะ เพราะว่า
อ่า
เอ้ยไม่บอกดีกว่า
อ่าโอเค
เอางี้
อ่าเออ
จะได้ dance ไหมหรือว่าเป็นเพลงแนวดนตรีทำท่าเออ
อ่า
โอ้
อ่า
แล้วออกมาเต้นเลยนะ
เออ
ก็ให้รอชมเนาะ
ใช่ค่ะฝากรอดูได้ค่ะ
อ่ะฝากแฟนๆให้รอติดตาม
ใช่ค่ะฝาก
ฝากแฟนๆให้รอติดตาม
อ่าได้เลยค่ะ ก็ฝากผลงานของอลีด้วยนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีออกมาให้ชมกันแล้ว แล้วก็ตลอดทั้งปีก็จะมีโปรเจกต์ให้ทุกคนได้ดูกันตลอดค่ะ แล้วก็ปลายปีนี้จะมีสาธุด้วยค่ะ สาธุสองก็ฝากดูด้วยนะคะใน Netflix ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคเสร็จพอดี
ร้องเพลง
insert แบบสวย